โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับร้านขายรถหมวกสกุลนะครับ ผมเชษฐ์เมืองกรุงเช่นเคยนะครับ วันนี้เราได้แต่รถตรงสายที่มาขายนะครับ รถขายดีของที่ร้านนะครับ ก็จะมี GPX Drone จี อาร์ สองร้อย นะครับ วันนี้เข้าเยอะนะ วันนี้เดี๋ยวไปเอาอีกรอบหนึ่งเป็น จี อาร์ สองร้อย เลยนะครับ ทั้งหมด สาม คัน แล้วก็ M Slash หนึ่ง คัน GPX Drone รอบนี้เข้า สาม คันนะครับ เป็น สี่ วาล์วหมดปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์หลักพันโลทุกคันนะครับ น้อยสุดของวันนี้ก็เป็นตัวสี่วาล์วสีขาวนะครับ ไมล์หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยโลเท่านั้น ใครสนใจรถมอเตอร์ไซค์มือสองก็สามารถติดต่อได้ที่เพจขายรถหมวกสกุลนะครับเนี่ยมาดูกันนะครับ อันนี้ GPX Drone เข้าทั้งหมด สามคันนะครับ เป็นตัวสี่วาล์วแล้วก็ใครสนใจเดี๋ยวผมวาร์ปไปดูอีกคันหนึ่งเดี๋ยวจะไปเอาอีกคันหนึ่งนะครับ ใครสนใจอย่าลืมนะครับ ติดต่อที่เพจขายรถหมวกสกุลเดี๋ยวผมวาร์ปไปดูวาร์ปมาเรียบร้อยนะครับ กับอันนี้รถมาปุ๊บเลยนะครับสองคันรวดนะครับไปเอามาเรียบร้อยนะครับ คันที่สองเป็น GPX Demon จี อาร์ สองร้อย อาร์ ไมล์หลักพันโลนะครับ แล้วก็หมื่นนิดๆนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ทุกคันตัวสี่วาล์วนะครับ ลูกค้าถามเยอะมากสีดำเข้ามาเรียบร้อยนะครับสามคันนะครับ กว่าจะหามาได้นี่ยากมากเลยนะ เข้ามาดูแล้วก็จะมี M Slash ด้วยนะครับคันนี้ อันนี้ GPX จี อาร์ สองร้อย นะครับ คันนี้รถสวยๆทุกคันนะครับ แล้วก็จะมี M Slash นะครับ ไมล์เจ็ดพันโลนะครับ M Slash เนี่ย อันนี้ก็มีไมล์หลักพันโล แล้วก็ไมล์หมื่นนิดๆนะครับ ใครสนใจรถมอเตอร์ไซค์มือสองก็สามารถติดต่อได้ที่เพจขายรถหมวกสกุลนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ Facebook แล้วก็ขายรถหมวกสกุลเว้นวรรคนะครับ หมวกสกุลนะครับ ขายรถเว้นวรรคหมวกสกุลนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เพจขายรถหมวกสกุลนะครับ ผมเชษฐ์เมืองกรุงสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมยินดีให้บริการครับ ผมเชษฐ์เมืองกรุงสวัสดีครับ